รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์ เป็นสิ่งที่ดี และเป็นการวางรากฐานอย่างมั่นคง จนกลายเป็นคุณลักษณะที่ยั่งยืน เพราะเด็กเปรียบเสมือนฟองน้ำที่จะซึมซับสิ่งต่างๆ ที่ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว
สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้มาพบกับคุณครูกฤษณรักษ์เหมมาลานะครับ หรือครูแนทนะครับ ในรายวิชาการงานอาชีพชั้นป .สี่ กันอีกเช่นเคยนะครับ อ่านะครับนักเรียนก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะครับ เราไปเล่นเกมกันก่อนนะครับ
ทายเครื่องมือช่าง เกมนี้มีด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ พี่โอวาจะจับเวลา สิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ใช้ขุดดินปลูกต้นไม้ ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ค่ะ จอบ ข้อที่สอง ใช้ตอกตะปู ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ ค้อน ข้อที่สาม ใช้เลื่อยไม้ ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อกอไก่ เลื่อย ข้อที่สี่ ใช้เจาะไม้หรือผนัง ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้ององูค่ะ รูปที่น้องเห็นนั่นก็คือสว่าน ข้อที่ห้า ใช้ทาสีบ้าน ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะหมดเวลาค่ะ เฉลยนะคะ ก็คือข้อคอควายค่ะ เป็นลูกกลิ้ง มีไว้สำหรับทาสีบ้านนะคะข้อที่หก ใช้ผ่าฟืน ตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อขอไข่ค่ะ ขวาน ข้อที่เจ็ดใช้ขันและไขน็อตตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ ข้อที่แปดใช้พรวนดินตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะ ข้อที่เก้าใช้สำหรับฆ่าแมลงตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อกอไก่ค่ะ เป็นยาฆ่าแมลง ข้อที่สิบใช้สำหรับตัดหญ้าตรงกับข้อไหนคะ เริ่มจับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะเฉลยนะคะก็คือข้อคอควายค่ะ เครื่องตัดหญ้า จบไปแล้วนะคะสำหรับเกมทายเครื่องมือช่าง ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องหว่าหวาคิดอาร์ตให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับเกมหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนทายถูกกันทุกคนใช่ไหมครับ อ่านะครับ ใช่แล้วนะครับ ในวันนี้นะครับเราเรียนเกี่ยวกับ เครื่องมือนะครับ งานช่างนะครับ เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือนะครับ ของงานช่างกันเลยครับ
เรามาดูอุปกรณ์และเครื่องมือช่างกันบ้างนะคะ ว่างานช่างเนี่ยนอกจากจะทำงานช่างแล้ว จะต้องมีอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือช่างด้วยนะคะ เด็กๆ อุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือช่างนะคะ หมายถึงอะไรคะอ่ะเรามาดูกันนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในงานช่างนะคะ มีความจำเป็นในงานช่าง เพราะจะทำให้ช่างเนี่ยทำงานได้สะดวกแล้วก็รวดเร็ว ประหยัดเวลาแล้วก็แรงงานในการทำงานนะคะ เด็กๆอืมอ่าทีนี้นะคะเรามาดูกันว่าเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานช่างนะคะ มีอะไรบ้างนะคะครูเป็ดจะจับกลุ่มให้พวกเครื่องมือช่างไว้ดังนี้นะคะ กลุ่มประเภทที่หนึ่งเรียกว่าเครื่องมือสำหรับวัดนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง ไม้บรรทัด ตลับเมตร แล้วก็สายวัดนั่นเองนะคะอ่านี่ก็คือกลุ่มประเภทที่หนึ่งเหมือนกัน ไม้บรรทัด ไม้เมตร สายวัด ตลับเมตร จัดอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งคือเครื่องมือประเภทวัดนะคะเด็กๆอ่า ต่อไปประเภทที่สองเรียกว่าเครื่องมือประเภทตัดและผ่าได้แก่อะไรบ้างคะเลื่อย กรรไกร เอ้ยกรรไกรแล้วก็มีดนั่นเองค่ะเด็กๆอ่า ประเภทที่สามเครื่องมือประเภทตอกค่ะตอกตอกตอกก็ได้แก่อะไรคะค้อนนะคะแต่ค้อนยังมีค้อนหัวยางแบบนี้นะคะแล้วก็ค้อนหัวหงอนก็คือด้านหนึ่งใช้ตอกด้านหนึ่งใช้ถอนนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเราจะไปดูเครื่องมือประเภทที่สี่เรียกว่าเครื่องมือประเภทจับแล้วก็ยึดนั่นเองค่ะ ได้แก่ประเภทได้แก่อะไรคะคีมร็อกคีมตัด คีมปากจระเข้ คีมปากแหลมแล้วก็คีมปากแบนนั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปประเภทที่ห้าคือเครื่องมือประเภทเจาะนะคะ ได้แก่สว่านไฟฟ้า สว่านข้อเสือสิ่วเจาะนะคะพวกนี้จัดอยู่ในกลุ่มเครื่องมือประเภทเจาะนะคะ และประเภทสุดท้ายเรียกว่าขอโทษค่ะเครื่องมือประเภท ขันและไขนะคะทั้งขันทั้งไขนะคะได้แก่อะไรคะประแจปักตายประแจแหวนนั่นเองค่ะเด็กๆ
อุปกรณ์ เครื่องมือและเครื่องใช้ในบ้าน เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งอาจมีการชำรุดได้ จึงต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพื่อให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน โดยไม่ต้องซ่อมแซมหรือซื้อใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับนักเรียน สวมแมสล้างมือบ่อยๆนะครับ ที่สำคัญ อย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ